เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าความฮือฮาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับที่ฝรั่งถึงกับออกมาตะลึงกับสาวไทยเราปลดแอกอีกแล้วนะครับกล้าใช้ดาวรุ่งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเรียกว่าเป็นท็อป1ของรายการนี้เลยก็ได้ครับที่กล้า rotation ผู้เล่นถึงขนาดนี้แต่ว่าล่าสุดครับทางฝากฝั่งเวียดนามที่ได้โอกาสเล่นการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งแรกเนี่ยก็สร้างความปั่นป่วนต่อรายการนี้อีกแล้วนะครับเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะโดนแบนทันทีเพราะทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเองเตรียมที่จะส่งตู้เย็นบวกตู้แช่เนี่ยลงเล่นพร้อมกันในรายการใหญ่ชิงแชมป์โลกโอ้โหงานนี้ก็น่าจะโดนปรามาสไว้พอสมควรนะครับแล้วการที่มีข้อครหาแบบนี้มันจะส่งผลต่อเวียดนามอย่างแน่นอนซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของสาวไทยเรากันครับเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยและก็มีการประกาศรายชื่อ 25 ผู้เล่นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกโดยจะมีใครกันบ้างนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราอย่างที่ทราบกันนะครับเราก็รอดตกชั้นในการแข่งขันเนชั่นลีกเป็นที่เรียบร้อยและก็เป็นการเขี่ยเกาหลีตกชั้นไปแทนในปีหน้าในปี 2026 เนี่ยจะยังเห็นสาวไทยเราโลดแล่นอยู่ในเนชั่นลีกต่อและก็อาจจะมีผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้เพราะผู้เล่นหลายคนในชุดนี้เนี่ยก็มีดาวรุ่งเยอะเช่นเดียวกันนะครับน่าจะมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นและก็ได้รับอะไรหลายอย่างมากกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติและก็ล่าสุดครับทีมสาวไทยเราก็เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากเดินทางถึงปั๊บเนี่ยโค้ชอ๊อตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์เนชั่นลีกเนี่ยก็ได้มีการประเมินว่าจะต้องทำอะไรต่อไปในเวลาสั้นๆที่เหลืออยู่ในปีนี้โดยจะเข้าร่วมการแข่งขัน CV League ซึ่งก็ต้องมีการบริหารจัดการนักกีฬานะครับเนื่องจากก็มีนักกีฬาเราหลายคนเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันเนชั่นลีกทั้งตัวหลักและก็ตัวสำรองเลยดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าจะใช้ใครลงแข่งใน CV League ได้บ้างซึ่งก็จะต้องไม่ให้กระทบไปถึงการเตรียมตัวแข่งขันรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกนะครับตอนนี้ทีมแพทย์ของสาวไทยเราก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยทั้งวิมลดัตเอ่ยชัชชุออนเอ่ยหัตถยาก็น่าจะกำลังฟื้นตัวนะครับส่วนในรายชื่อการแข่งขัน CV League เนี่ยโค้ชอ๊อตก็ได้ส่งให้สมาคมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึง 25 รายชื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะมีซ้ำกันบ้างแต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีหลังจากเดินทางถึงปั๊บเนี่ยโค้ชอ๊อตก็บอกข่าวดีเลยครับว่าใจนักกีฬาเนี่ยแยกย้ายกันไปพักผ่อนถึง 5 วันก่อนที่จะกลับมาเข้าแคมป์ซ้อมต่อในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ในรายชื่อผู้เล่นรายการ CV League เนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นกันชัดเจนแต่ว่ารายชื่อผู้เล่นสาวไทยเราในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2025 นั้นก็เปิดเผยออกมาแล้วจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ FIVB นะครับก็ถือว่ามีการเพิ่มผู้เล่นดาวรุ่งหลายต่อหลายคนเลยทางรุ่น 19 ปีทางรุ่น 21 ปีคือดูแล้วเนี่ยโค้ชอ๊อตตั้งใจที่จะ rotation แบบนี้นะครับแน่นอนแหละอาจจะไม่ทั้งหมดนะที่ เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกก็อาจจะมี 14 คน 16 คน แต่ว่าการส่งรายชื่อ 25 คนแบบนี้เนี่ยหมายความว่าโค้ชก็ต้องการ rotation พอสมควรเลยนะครับประกอบไปด้วยตำแหน่งเซตเตอร์นะก็เป็นพรพันธ์เกิดปราดครับกับน้องเนยกนกพรและก็น้องณัฐนิชาใจแสนส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็มีณัฐวรรณมีณภัสสรพิมพิชยาธนชาและก็วิรัญยุภาตำแหน่งบอลเร็วครับก็มีทัดดาวหัตถยาวิมลดัตวารุณีณฐาริกาและก็กัญญารัตน์ตำแหน่งหัวเสาครับก็มีชัชชูออนอัธราพรยูฟ่าดลพรวริศราศรีทาเลิศกาญจนาสติภาพรกติการและก็สุภาวดีพันธ์วิไลส่วนตำแหน่งลิโปโรนะครับก็ยังคงเดิมนะก็เป็นปียนุชแป้นน้อยกัญญารัตน์คำวงและก็จิดาภานาหัวหนองซึ่งก็เป็นรายชื่อทั้งหมด 25 คนนะครับสังเกตได้จากตัวหลักเนี่ยยังอยู่กันครบเลยทั้งชัชชูออนอัชราพรที่มันพีคก็คือดาวรุ่งของเรานะครับหลายคนยังอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีอยู่ทั้งน้องเฟิร์นเอยน้องณัฐาริกาเอยน้องสุภาวดีก็เรียกว่าหลายคนเนี่ยฝีไม้ลายมือเกินอายุจริงๆนะครับไม่งั้นโค้ชไม่กล้าเลือกมาอย่างแน่นอนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโค้ชก็ได้บอกว่าในรุ่นอายุ 19 ปีก็จะมีการปั้นให้เป็นชุดที่เตรียมทีมไปโอลิมปิกในปี 2028 นะครับก็ไม่แปลกใจที่โค้ชจะใช้ชุดนี้เนี่ยติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นหลักในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรอบนี้ด้วยโดยในสายการแข่งขันของเรานะครับแน่นอนว่าไทยเราเองก็เป็นเจ้าภาพอยู่โถหนึ่งร่วมกับอิตาลีบราซิลสหรัฐตุรกีจีนโปแลนด์และก็ญี่ปุ่นมันก็ทำให้การแบ่งสายออกมาเนี่ยเราเจอกับคู่แข่งที่ถือว่าไม่ได้แข็งมากมายเลยนะครับเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราพอที่จะสู้ได้มีแข็งอยู่ทีมเดียวเท่าที่ผมดูนะครับก็เป็นเนเธอร์แลนด์และก็จะมีรองลงมาบ้างเป็นสวีเดนอียิปต์โดยในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครับจะเอา2ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายก็คือแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มตอนนี้สาวไทยเราถือว่าถูกวางโถที่1ในฐานะเจ้าภาพนะครับจะไปเจอคู่แข่งทั้งเนเธอร์แลนด์สวีเดนอียิปต์เกมแรกของเราเนี่ยจะเจอกับทีมชาติอียิปต์ก่อนในวันที่22สิงหาคมครับหลังจากนั้นเกมที่2เราจะไปเจอกับทีมชาติสวีเดนในวันที่24สิงหาคมและก็เกมที่3เราจะไปเจอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวันที่26สิงหาคมส่วนสายการแข่งขันอื่นๆในโซนเอเชียของเรานะครับอย่างเวียดนามครับอยู่ร่วมกับโปแลนด์เยอรมันและก็เคนยางานนี้เวียดนามจะได้เจอของแท้ของจริงสักทีตู้เย็นตู้แช่เนี่ยไม่รู้ว่าจะแผลงฤทธิ์ออกหรือเปล่านะครับและก็ฝั่งจีนนั้นจะอยู่ร่วมสายกับโดมินิกันโคลอมเบียเม็กซิโกส่วนญี่ปุ่นครับอยู่ร่วมกับเซอร์เบียยูเครนและก็แคเมรูนนี่ก็เป็นโซนเอเชียของเรานะครับโดยก่อนหน้านี้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี 2022 ถือว่าปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ top form ของสาวไทยเราเลยนะครับย้อนกลับไปในปี 2022 ครับกลายเป็นสาวไทยเราที่จบอันดับ 2 ของตารางทั้งที่เราอยู่ร่วมกลุ่มร่วมสายกับตุรกี โดมินิกันโปแลนด์เกาหลีใต้และก็โครเอเชียเกิดขึ้นจริงนะครับไทยเราไม่ได้เล่นๆนะในปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่ดีสุดๆ แล้วก็เป็นปีที่พีคที่สุดแล้วนะครับโดยแข่งไปทั้งหมด 5 เกมครับชนะไป 4 แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่ากับตุรกีเลยและก็ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยไล่ตั้งแต่การที่เราชนะทีมชาติตุรกี 3-2 เราชนะตุรกีนะครับแล้วก็มาแพ้โปแลนด์ 3-0 หลังจากนั้นเราก็มาชนะโครเอเชีย 3-0 มาชนะเกาหลีใต้ 3-0 แล้วก็มาชนะโดมินิกัน 3-2 แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยน่าเสียดายครับที่เราไม่สามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้โดยจบชิงแชมป์โลกปี 2022 ปั๊บเนี่ยสาวไทยเราก็อยู่อันดับที่ 13 ของโลกนะครับส่วนทีมที่ได้แชมป์ครับก็เป็นทีมชาติเซอร์เบียที่ชนะบราซิล 3-0 ก็เรียกว่าการเป็นเจ้าภาพรอบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับทั้งบรรยากาศกองเชียร์ทั้งกำลังใจที่น่าจะมีเปี่ยมล้นมากกว่าเดิมสำหรับรายการชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับยังไงแฟนๆก็รอรับชมติดตามกันได้เลยส่วนอีกเรื่องนึงครับที่เราต้องมาอัปเดตกันเลยและก็ถือว่าเป็นที่น่ากังวลนะสำหรับการแข่งขันรายการใหญ่ๆแบบนี้กับทีมชาติเวียดนามครับที่เพิ่งลงเล่นเป็นครั้งแรกของประเทศเขานะและก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยครับการที่เวียดนามเนี่ยได้เข้ามาเล่นในรอบนี้ก็เป็นเพราะว่าไทยเรารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รับเวียดนามก็ไม่ได้เข้ามาร่วมแข่งขันรายการนี้แต่พอได้เข้ามาร่วมแข่งขันปั๊บกลายเป็นว่าจะสร้างความปั่นป่วนอีกแล้วนะครับปั่นป่วนในอาเซียนปั่นป่วนในเอเชียไม่พอแต่ว่าจะไปปั่นป่วนกันถึงเวทีระดับโลกกันเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดครับสื่อของเวียดนามเนี่ยก็ได้มีการพาดหัวตัวใหญ่ออกมาว่าด้วยผลงานที่น่าประทับใจของดังทิห่องครับก็เป็นเหตุผลที่โค้ชเวียดนามชุดใหญ่เนี่ยเลือกที่จะให้ติด1ใน16ผู้เล่นไปแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยโอ้โหงานนี้เราจะได้เห็นตู้เย็นกับตู้แช่เนี่ยสะเทือนวงการวอลเลย์บอลกันอีกแล้วนะครับแต่ผมเองก็เชื่อว่าถ้าเจอกับโปแลนด์จริงๆอยากให้ตู้เย็นเจอนะเจอกับทีมที่ใหญ่ๆเจอกับทีมที่เขาสเกลดีๆเนี่ยมาดูกันว่าฝั่งของตู้เย็นจะเล่นได้ไหมฝั่งของตู้แช่จะเล่นได้ไหมซึ่งในคอมเมนต์เวียดนามเขาก็พอใจมากๆนะที่ดังที่ห่องจะได้เล่นแบบนี้แต่ว่าในส่วนของดังที่ห่องเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง 21 ปีชิงแชมป์โลกด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแบกของเวียดนามเลยชุดใหญ่มีตู้เย็นชุดน้องเนี่ยมีตู้แช่แล้วมาเล่นร่วมกันแบบนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ FIVB เองก็น่าจะมีการตรวจโดปอะไรหลายๆอย่างด้วยเพราะในรายการนานาชาติเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดผู้เล่นที่ทำแต้มดีผู้เล่นที่ดูแล้วเป็น top score เกือบทุกเกมก็จะโดนตรวจโดปแน่นอนว่าในเอเชียของเรารู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะอาจจะมีก็บางรายการบางทัวร์นาเมนต์แต่ว่าในเวทีระดับโลกอย่างเนชั่นลีกเนี่ยวิมลรัตน์เองก็เคยโดนตรวจโดปในสัปดาห์ที่2ของเนชั่นลีกเหมือนกันก็รอชมรอติดตามครับว่าสุดท้ายแล้วการแข่งขันชิงแชมป์โลกจะเป็นยังไง ที่มีไทยและก็เวียดนามเนี่ยร่วมแข่งขันด้วยกันในเดือนสิงหาคมนี้รอชมกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย